ไอ้ไทยเจ้ามาหยังนี่มานั่งเฝ้าหยังอยู่นี่
มันจอบมึง
เอาจอบเบิ่งนะครับผม
เออกูที่ยั่งบักโด
เสียงบักดู
มึงก็ก่อนว่ามันล่างดีบ่
โอ้ไหนก่อนที่ตัดสินใจ
แมน
โอ้นะครับ อ่ะสัง
เส้นยังเลยนี่
ไทยไทโล่เงินมาเฝ้าโดจะเลิศนะครับผม
เฝ้าจอบบังใดมึงละ
จอบบังใดมึงละมันว่าว่าคือบอนะครับล่างดีบอคัน
กูบอกเขาไปลอยเอาเงินสร้างปั๊บโหลด
เออ ดีบอนี่คันคันเจ้าของว่าล่างบ่ดีสิเอาเองแม่นบ่
เออจังว่านางซ่อมมันอยู่นี่ละ
เออคันคันล่างดีสิออกโต
เออ เอ
อ๋อ
อล่างดีเขาก็ยืนมึง
เออ เออล่างดีก็ยืนเบิ่ง
กันล่างบ่ดีเขาก็สวนเลย
เออบัดนี้ FC ถามว่าโลเงินสิเข้าสนามยามใด
บ่เขาเขา
บ่เข้าเข้าตามประเภทนี้
ไปมือแรกก็คือวันที่สิบหกกับสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดบ้านหยัง
แกมาแล้ววังไฟห้าง
บังไฟห่างแม่นบ่
เขาบันนันเขาบ้านเอ่อบันเครื่องค่ำ
เครื่องค่ำ
บังแรกมือวันที่สิบหก
บังแรก สิบหกสิบ สิบหกสิบเจ็ด
ไปเมืองมือต่อวายคู่
อ๋อค่อย
อีได้แชมป์อยู่เมืองอุบลนั่นที่ชกมวยนั่น
บ่ บ่
นั่นล่ะ
ผู้หญิงผู้ชายนั่น
ผู้หญิงแหละเนาะ
ผู้หญิงงามบ่งามบ่
มือต่อผู้หญิงบ่อ้วนเจ็ดแปดสิบโล
เอ้ยคักจังบักสัง
แต่งตัวเรียบร้อยอยู่แต่ง
แล้วก็
นะครับ
ตัว
ผู้
ใส่ใส่กางเกงมวย
ฮะ
เก่งมวย
แล้วก็ใส่เสียกักหน่อยนึงแล้วก็ไหวคู่
โอ้ย
ไปดูไปชมกัน
โอ้ย ไปดูไปชมกันผู้ใดบ่เคยเห็นของแปลกบ่หรือยังไง
แน่นอนมือนั่น เอาขบังไฟห้างกันของธิดาพร
เออ
คู่ตัวอยู่บันย่อที่มันส้นตึงนั่น
ลำตึงๆนั่น
ออกได้ บ่แล้วมันส้นตบหลุด
ส้นตุบเลย
นั่นละตัวนั่นละที่แท่งไป
บ่
แมน
โอ
เขาเขาบริจาคมาเขาว่าเอาไปเฮ็ดมือทองบ้างเนี่ยแต่ว่า
้ บ่ เฮ็ด
แต่ว่าบ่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 เฮ็ดมือทองบ้าง
เจ้าเสียดาย
เสียดาย
เจ้าเสียเอาไปจุดเลย
จุดมึงตัวน้อ
อยู่เครื่องในเหมือนบ่เครื่องค่ำ
บ่ยเครื่องในจังได๋กันว่าเครื่องค่ำ
เครื่องค่ำ อ่าอ่านั่งต่อมาตาทั้งพุ่นทั้งอุบล
เออ นั่งตัวบ้านเจ้าของอุบลพุ่น
บุ้ยนะจ้างนางก่อนางต่อมาเรียบร้อยแล้ว
นั่นล่ะ เดี๋ยวจะส่งเขาไปให้เมือง
ได้ได้ผู้ใดมักไงดีน้ำมันนะครับผมนั่งต่อไง
ไงดีนะมันแปด
เอาลูกเอาลูกคือว่าลูกสาวเจ้าของ
ดีน้ำมันนะครับ
น้ำหนักแปดสิบกิโล
มาใส่
แปดสิบกิโลเตะดังป้าป้าป้าเป็นนักมวย
แล้ว แต่ว่าอันเป็นนักมวยเป็นนักมวยกำลัง
เป็นนักมวย
กำลังติดต่อให้มาถือต่ออยู่มือเปิดงาน
โอเค มือเปิดงาน
ที่แรกว่าสิจ้างผู้บ่จ้าง
เออ บ่จ้าง
เอามือต่ออ้วนๆมาเลย
วู้ยนะครับผม
ไหวคู่อยู่หน้าเวทีเลยบังไฟแบกไปหน้าฐานปั๊บกับไหวเลย
แม่น ไหวคู่เลย โอ้ยไอ้คอยไปกำเงินสร้างได้บ่มือนั่น
แมนถูกต้อง ได้ถูกต้อง
มีปันไดมีมีหลายปันไดจักรปัน
แบกแบกเอื่อยน้ำเนเด้อ
กาทีประมาณเจ็ดแปดพันนี่ละ
แบกเอื่อยน้ำเนเด้อ
เจ็ดแปดพัน
เจ็ดแปดพันนี่ละ
จะเอาไปไหนจะเอาเท่าไหร่มันมีกี่
แต่ว่า
เอาสิ
กี่พันจะเอาสี่บ่
ทำท่าตีซื้อๆดอกเจ็ดแปดพันแต่ว่าม้วนไปยึดกำให้นั่นหลาย
เออ หลายเห็นบ่อ
แม่นื
ม
บ่ต้องห่วง
อ่าเจ็ดแปดพัน
เออ
บัดนั้นจะเอาโดดจะเลื่อนไปเสียแทนแมันมาบัดน่ะ
นะครับ
บ่บ่ได้มีของดูก็ยังว่าของน้องธิดาพรก็ยังว่า
เออดีที่ดาพรเป็นบังไฟ
เออ
เขาสีให้เพชรทองบ้าง
เขาให้ไม่เฮ็ดต้องบัง แต่ว่ามาเมืองแล้วว่ามันเสียดาย
บ่ เจ๊ได้
ที่แท่งไปน่ะนะเออ
เออเออได้ได้ได้เดี๋ยวบอก FC
หมู่บ้านเนี่ยเขานํหาอยู่
น้ำน้ำ
เขาว่าบังแกมาตั้งแต่น้ำนุ่มไหลอ้อย
เออ
ผู้ใดนอแก่มาเขามาไปทั้งม่วงสามสิบ
เออ
อยู่น้ำไทยโลเงิน
เอ้ยหูแล้วบัดอยู่กับไผเออเดี๋ยวลุงหลอดมือแรงสิเออตัวเดียว
แมน ตัวเดียวแคนแคน
<laughs> ตัวเดียวแคนแคนๆเดี๋ยวมือแรงลุงหลอดสิอ่า
แมน จัดไป
โปรโมทให้จัดไปนะครับผมโอ้พากันไปกำวันที่สิบหกสิบเจ็ดอ่ะหลังจากมืออื่นลุงหลอดติดภารกิจกับสีทาไปกำไทโล่เงินหมดแล้วนะครับ
จัดไป เออ วันที่สิบ
วันที่ สิบหกสิบเจ็ดเนี่ยมืออื่นลุงหลอดติดภารกิจนะครับอ่าไปล่อล่อล่อไทโล่เงินพ่อนะครับผม
หก สิบเจ็ด ถูกต้อง นะ ไปแต่เช้าเนี่ยล่ะนั่นผู้ที่เขาเข้างานไปกันหลายๆ
อ่า ครับดูง่ายสบายตา
ม่วนม่วนม่วนเสี้ยนยังก็
เออ
ก็ไปหลายๆเพราะหยังต้องแก้แค้นลูกเงินให้มันได้
เออ
บานนี่เสี้ยนไรนี่ จังได้เขาก็ไปอยู่แล้ว
แมน
ระวังดีๆทักผู้ไรผู้ยังที่ถือต้ม
เออ
ระวังดีๆ
ระวังดีๆนะครับ
นั่นล่ะ
ต้มฮอดจะคลองนะปีที่แล้วนะครับผมอ่ะปีนี้มารอลุ้นรอเชียร์
ต้มหัวเจ้าของ อยู่อยู่บ้านย่อนะว่าสิบ่ไปรับบ่บ่บ่ไปรับถ้วยเด้
ไปหยัง
อยากอาย
อยากอาย งานพลาด
เจ้าของกับเบิดคือกัน
บ่โอ
แม่น้
ยตายนะฮะเออ
พอมัน
ตายห้าแล้วนะครับผมสำหรับทีมงานอ่ะลุง
ต้ม ต้มแต่เสี้ยนย่างกับเจ้าของผู้ไรบ่ต้มมื้อนั้น
น่ะเนี่ย แม่น
อ่า
ลุงลุงหลอดประกล้าศไล่เลยนะครับหยัดหยัดต้มเจ้าของต้มลุงหลอดพร้อมนะลุงหลอดถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับหมื่นนั่นนะครับอย่าจื้อนะครับ
บ้า ย่านถือต้ม เอออย่าจือ เออ
อ่ะมื่อนี้ก็เพราะแค่นี้แหละครับสำหรับไอ้ไทยนะครับอันคุยน้ำเล่านี่อีกสองชั่วโมงจนแบตเบิดกับบ่บ่แล้วไงนะครับผมเออ
เออ บ่ บ่บ่แล้วดอกบ่แล้วดอก
มาหาหมองลงบ่ได้เลยนะครับผมอ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด
ครับ
FC สวัสดีครับยังสิมันลืมเด้ออีกอยู่
อย่าลืมเด้อ